สวัสดีนะครับผม เมื่อนี้เช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสามนะครับพี่น้องเนาะ มาเลี้ยงปลาต้านโควิดครับ อืม เลี้ยงปลาตามพี่น้อง นะครับ ช่วงนี้ช่วงรณรงค์นะครับ ต้านโควิดกัน ตั้งบ่อเฮากะคงจะเลี้ยง ปลาถาพี่น้องไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า สถานการณ์ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับ อาหารที่ให้นะครับเอานะครับ ช่วงนี้ก็ มีอาหารฝรั่งเนาะ ขนมปัง สมล่ำสมกากถั่วเหลือง นะครับมาเลี้ยงปลา พี่น้อง น้องเบิ้งของเบิกใหญ่ครับ หวายใหญ่นะครับ เลี้ยงมาหลายปีนะครับ ตลอดก็ใหญ่ ตัวว่ารอดก็ ก็บ่เหลือนะครับ มีแต่ของใหญ่นะครับสบาย แต่ก็ต้องใส่ฝีมือกับเราจักหน่อยนะครับ โอ้ของใหญ่นะครับช่วงนี้กะ น้ำบ่อเฮาบ่อหนองหญ้าม้านะครับ กะลดลงหลายนะครับ นั่งเล่นชายฝั่ง ได้สำบายสำบายนะครับ ถ้าโควิดบ่มาก่อนนะครับ จะคาดว่าคงจะ เป็น อาทิตย์นี้นะครับ ยี่สิบเก้ามีนา สถานการณ์บ่ดีเฮาก็เลยถือโอกาสพักบ่อไปก่อนนะครับ คาดว่า พฤษภานะครับ พฤษภา สถานการณ์คงจะดีขึ้นนะครับ กลับมาพบมาปะมาพ้อกันคือเก่านะครับสำหรับ พี่น้องชาวฟิชชิ่ง นะครับ ที่ติดตาม แฟนคลับของหนองหญ้าม้านะครับอืม คงประมาณ พฤษภานะครับฟ้าไหม้ฝนไหม้ เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ ฮอดมื้อนั้นคงจะใหญ่ขึ้นก็นี่นะครับ สำหรับ พวกปลาเจ็ดนะครับปลานิล ปลาตะเพียน ปลายี่สก ปลากระโห้นะครับ ส่วนนั้นคงจะไม่เห็นโตนะครับก็จะเห็นแต่ สวายตะเพียน เบิกนะครับนี่ขึ้นไปขึ้นกิน หน้าดินเอ้ยขึ้นกินผิวน้ำนะครับ ส่วนปลาอื่นก็คงจะกิน หน้าดินกัน ใต้คลิปให้พี่น้องชมนะครับก็สิเป็น ตะเพียน สวายเบิกนะครับเป็นหลัก นะครับ ว่างๆก็ขอเชิญนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวในมี ในมือในย่าม ที่แจ้งให้พี่น้องทราบล่วงหน้านะครับ น้องได้ติดตาม เพจหนองหญ้าม้าฟิชชิ่งก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับผม ติดตามในเพจของเฮานะครับ คลิปนี้ขอกราบสวัสดีนะครับผม ขอให้ทุกคน ปลอดภัยนะครับจากโรคโควิด ทุกท่านทุกทีมงานครับผม สวัสดีครับ